สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกในปักหลังในเดือนเมษายนนี้ ในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นจะมีความมั่นคงแข็งแรงจะสามารถที่จะเปิดเผยแสดงความสามารถของตัวเองให้เป็นที่ประจักษ์กับบุคคลภายนอกได้เป็นอย่างดี ในเรื่องของการงานการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นต้องบอกว่าช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะได้มีโอกาสได้รับงานใหม่ๆจะมีโอกาสที่คุณนั้นจะรับอาสากับงานใหม่ๆที่จะทำให้คุณนั้นเจริญเติบโตในหน้าที่การงานคุณจะได้แสดงผลงานหรือความคิดเห็นทำให้งานของคุณนั้นได้รับการยอมรับเป็นอย่างดี ช่วงนี้การงานของคุณนั้นอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะต้องหลบหลบซ่อนๆหรือไม่เปิดเผยทั้งหมดจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวคุณชาวลัคนาราศีพิจิกช่วงนี้อาจจะต้องมีความกดดันหรือระมัดระวังเกี่ยวกับพฤติกรรมกับคนใกล้ตัวที่เป็นลูกน้องหรือเป็นผู้ช่วยแม้กระทั่งคนรอบข้างที่ประสานงานด้วยเกี่ยวกับในเรื่องของการงานอาจจะทำให้คุณอึดอัดหรือไม่สบายใจในบางส่วนบางสิ่งบางอย่างก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงขอให้คุณนั้นค่อยๆประคับประคองไปแก้ไขปัญหาด้วยความรู้ความสามารถของคุณเชื่อได้ว่าไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งความอึดอัดใจอะไรทั้งหลายแหล่ในเรื่องของการงานจะค่อยๆคลี่คลายลงด้วยความคิดด้วยความสามารถด้วยความคิดเห็นของคุณอย่างแน่นอนแต่ก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความคิดเห็นของคุณนั้นที่อาจจะปะทะกับบุคคลที่ร่วมงานกันได้อาจจะมีความคิดเห็นไม่ตรงกันบ้างแต่หากประนีประนอมกันได้แล้วหรือไม่ต้องการที่จะเอาชนะไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามหาทางออกที่ดีร่วมกันผลงานของคุณก็จะเป็นที่ประจักษ์ที่จะทำให้คุณได้รู้ว่าการงานของคุณนั้นจะประสบความสำเร็จด้วยความคิดเห็นของตัวคุณได้เป็นอย่างดี สำหรับในเรื่องของการเงินการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงปักหลังนี้อาจจะต้องระมัดระวังสักนิดนึงคุณอาจจะมีเงินที่มาจับจ่ายใช้สอยบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ก็มีโอกาสที่จะผันผวนในเรื่องของการเงินเป็นอย่างมากคุณมีโอกาสที่จะเสียเงินเสียทองมีโอกาสที่จะต้องรับผิดชอบในบางสิ่งบางอย่างบางครั้งคุณอาจจะต้องใช้หนี้ก้อนใหญ่หรืออาจจะเกิดจากการที่คุณจะต้องเสียเงินเสียทองไปกับการรักษาพยาบาลหรือเกิดอุบัติเหตุในช่วงนี้ก็มีโอกาสเป็นได้สูงเช่นเดียวกันอาจจะมีโอกาสที่จะได้เดินทางถือได้ว่าในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นมีโปรแกรมการเดินทางค่อนข้างสูงก็ถือได้ว่าคุณก็ยังเสียเงินแลกกับความสุขที่คุณจะได้รับมา สำหรับในเรื่องของความรัก ของชาวลัคนาราศีพฤศจิกในปักหลังในเดือนเมษายนนี้ต้องบอกว่าการพัฒนาความรักความสัมพันธ์สำหรับผู้ที่ยังโสดอยู่นั้นจะมีความรู้สึกว่าจะค่อยเป็นค่อยไปจะไม่ค่อย หวือหวาหรือรวดเร็วมากมายนัก อาจจะเป็นเพราะว่าคุณมีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูง ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีแผลในใจ หรือว่าค่อนข้างที่จะค่อนเจ็บช้ำน้ำใจเกี่ยวกับเรื่องของความรักมากพอสมควร ฉะนั้นในเรื่องของการเปิดใจหรือการที่ยังไม่ลืมความรักครั้งเก่าๆนั้น อาจจะเป็นปัญหาอุปสรรคในการที่จะเปิดใจกับคนใหม่ๆได้เช่นเดียวกัน ก็ขอให้คุณนั้นพยายามลองเปิดใจ ลองใช้เวลาในการศึกษา คุณอาจจะได้พบปะเจอเจอคนที่ดีที่เข้ากับตัวคุณได้ อย่างแน่นอน สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกที่มีคู่อยู่แล้วนั้น ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์นั้น ถือได้ว่าเป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน แต่อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอาจจะมีเรื่องปิดบังซ่อนเร้นกันบางสิ่งบางอย่าง และอาจจะโดนจับได้ ฉะนั้นหากมีอะไรก็แล้วแต่ คุณก็ควรจะระมัดระวังหรือเปิดเผยกับคู่รักของคุณ จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เพราะไม่อย่างนั้นแล้วความรักความสัมพันธ์นั้นอาจจะมีรอยแตกร้าวขึ้นได้ แต่โดยส่วนรวมภาพรวมของชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงนี้ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นก็ยังสามารถที่จะเกื้อกูลเกื้อหนุนกัน หรือพยายามเอาใจใส่กัน ค่อยๆพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น แม้จะมีความคิดเห็นขัดแย้งกันบ้าง แต่ก็เป็นความคิดเห็นขัดแย้งที่ค่อนข้างที่จะทำให้ชีวิตครอบครัวและความรักนั้นดีขึ้นอยู่แล้ว ดังนั้นหากมองในเรื่องของเจตนา ถือได้ว่าจะมีแต่เรื่องที่ดีระหว่างคุณกับคู่ครอง ดังนั้นโดยภาพรวมโดยสรุปของชาวลัคนาราศีพิจิกในปักหลังในเดือนเมษายนนี้ต้องบอกว่าในช่วงนี้คุณอาจจะมีการเดินทาง แล้วก็อาจจะมีการแสดงวิสัยทัศน์ มีความก้าวหน้าทางหน้าที่การงาน มีโอกาสที่จะได้โชว์ผลงาน หรือแม้กระทั่งอาจจะมีอุปสรรคต่างๆนานาคุณก็ยังสามารถที่จะจัดการเกี่ยวกับปัญหาอุปสรรคเหล่านั้นได้เป็นอย่างดี แต่ถ้าหากมีเรื่องที่ปิดบังซ่อนเร้น หรือมีเรื่องที่ไม่ชอบมาพากล หากคุณระมัดระวังอย่างเพียงพอ เชื่อได้ว่าปัญหาอุปสรรคต่างๆที่ปิดบังซ่อนเร้นคุณอยู่ คุณก็จะสามารถคลี่คลายได้ในที่สุดนั่นเอง